ลุยผ่านเลนได้เดินทางเข้าสู่ประเทศลาวอีกครั้ง โดยจุดหมายปลายทางของเราในครั้งนี้ เพื่อสำรวจเมืองเศรษฐปุระ ลิงคบรรพตเมืองหลวงของอาณาจักรเจนละ เมืองโบราณที่สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 11 ในสมัยพระเจ้ามหินทรวรมัน ต่อเนื่องเข้าสู่อาณาจักรขอม เป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก่อนที่จะเข้าสู่วัฒนธรรมลาวล้านช้าง ปัจจุบันเรารู้จักสถานที่แห่งนี้ในนามว่า ปราสาทวัดพู ปราสาทวัดพูตั้งอยู่ห่างเมืองจำปาสักประมาณ 6 กิโลเมตร ยูเนสโกได้ประกาศให้ปราสาทวัดพูเป็นมรดกโลกที่มีความโดดเด่นทางด้านประวัติศาสตร์ ถือเป็นมรดกโลกแห่งที่2ของประเทศลาว เมืองโบราณแห่งนี้เคยผ่านช่วงเวลาที่มีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด กล่าวได้ว่าปราสาทวัดพูถือเป็นต้นแบบของปราสาทขอมที่พบที่ประเทศกัมพูชา ประเทศไทย และประเทศลาว ติดตามไปพร้อมกันครับ
วัดภูนั้นมีนัยสำคัญ3ประการ เดี๋ยวผมจะเล่าให้อาจารย์วรวิทย์กับท่านผู้ชมฟังว่าประการที่1ครับวัดภูเนี่ยเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่กว่านครวัดนครธมเก่าแก่กว่าอาณาจักรขอมตอนนั้นขอมยังไม่เกิดบรรพชนเหล่านั้นเนี่ยนักโบราณคดีให้ชื่อท่านว่าอาณาจักรเจนละ เจนละก็มีสองที่ครับคือเจนละบกเนี่ยอยู่ทางที่ราบสูงแล้วก็เจนละน้ำอยู่ติดกับไปฝั่งทะเล แต่ต่อมาเนี่ยพระเจ้าชัยวรมันที่สองท่านรวบรวมทั้งสองเจนละเข้าด้วยกันแล้วก็ประกาศให้เป็นอาณาจักรขอม นั้นอันนี้ประการที่หนึ่งนะว่าเจนละนั้นเกิดก่อนขอมปราสาทที่ร่วมสมัยกับวัดภูเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ก็มีครับชื่อว่าปราสาทภูมิโปนเป็นปราสาทที่สร้างด้วยวัสดุอิฐเผาครับถ้าท่านไปที่วัดภูเนี่ยประการที่สองครับเราจะพูดถึงวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง วัดภูนั้นก็มาเหมือนเขาพระวิหารครับทางเดินขึ้นก็ต้องเดินขึ้นตาม slope แต่พอถึงที่เป็นองค์ปราสาทหรือเป็นโคปุระก็ต้องมีการตัด cut and fill ตัด slope เพื่อจะสร้างปราสาท ตรงยอดเลยที่เป็นองค์ปราสาทเป็นปราสาทปรางเนี่ยก็จะต้องมีการตัด slope เพื่อให้เป็นแนวระนาบและสร้างองค์ปราสาทแต่ข้างหลังของวัดภูเนี่ยน่าสนใจครับเขามีการสลักเข้าไปในก้อนหินเนี่ยมีทั้งพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์อยู่ข้างดังนั้นก็แสดงว่า บรรพชนในยุคนั้นเนี่ยนับถือทั้ง3เทพเจ้าแล้วก็มีศิลปกรรมที่สวยงามอีกอันหนึ่งครับอยู่ตรงทับหลังเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสวยงามมากครับ ถ้าท่านขึ้นไปชมเนี่ยกรุณาดูที่ทับหลังนะจะเห็น ประการที่3ครับวัดภูนั้นเป็นโบราณสถานที่ได้รับการรีโนเวทก็คือสร้างต่อเติมในยุคต่อมาโดยอาณาจักรขอมเนี่ยเกิดแล้วนะอาณาจักรขอมเนี่ยก็ไปต่อเติมปราสาทวัดภูเห็นได้ชัดเจนครับการต่อเติมเนี่ยเขาใช้หินเข้าไปสร้างปราสาทอีกหลังหนึ่งมาต่อ คราวนี้ ในทาง กายภาพหรือวิชาฟิสิกส์เนี่ย ถ้าอาจารย์วรวิทย์ใช้วัสดุก่อสร้างคนละชนิด มาต่อกันเนี่ย นานๆไปเนี่ย
มันไม่เข้ากัน
มันไม่เข้ากัน หักครึ่งเห็นชัดเจน
ครับ
ถ้าท่านไปที่ปราสาทวัดภูท่านจะเห็นชัดเจนครับว่า ตรงปราสาทหลังใหม่ที่ทำด้วยหินกับปราสาทองค์เดิมที่เป็นอิฐเผาเนี่ย แยกจากกันเป็นรอยแคร็กเห็นได้ชัดครับแล้วก็สามารถซ่อมได้ไหมซ่อมยากเพราะว่า โอ้อาจจะต้องเอาใช้ไฮดรอลิกไปดี ยุ่งยากมากเลยต้องปล่อยไว้อย่างนั้นเห็นไหมครับว่าการเสริมเติมแต่ง โบราณสถานด้วยวัสดุคนละชนิดเนี่ยนานๆไปเนี่ยมันจะจับตัวยากแล้วที่วัดภูยังมีอีกที่หนึ่งครับทางด้านทิศ ใต้นะ ท่านจะเห็นพิธีกวนน้ำอมฤตเหมือนกันครับ เป็นสลักอยู่ที่ทับหลัง นั้นสรุปได้ว่าวัดภูนั้นสร้างเพื่อตอบสนอง ศาสนาฮินดูแล้วก็มีบาลายศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างวัดภูอยู่บนภูเขาครับ
ครับ
บาลายนั้นเป็นบาลายสองอันตีคู่กันครับ อยู่ทางท่านทิศตะวันออกมองลงมาจากองค์ปราสาทเนี่ยก็จะเห็น บาลายสองอันนั้นแล้วถ้าเกิดเอารถยนต์ไปจอดที่บาลายนะแล้วมองกลับขึ้นมาคือต้องมองกลับขึ้นมาไกลๆภูเขาที่สร้างวัดภูเนี่ยรูปร่างเหมือนเขาพระสุเมนครับ เขาเลือกภูเขาหลังนี้ภูเขาแถวนั้นเนี่ยมีต้องเยอะต้องแยะ
ไม่ยอมเอา
ไม่เลือก
อืม
ก็มาเลือกที่เหมือนเขาพระสุเมน เห็นไหมครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับปราสาทวัดภูนั้น มีการเลือกยอดภูเขาที่รูปร่างเหมือนเขาพระสุเมนเพื่อให้เกิดความขลังความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีการสร้างตั้งแต่ยุคก่อนที่จะอาณาจักรขอมจะเกิดแล้วก็ใช้อิฐเผาเป็นวัสดุหลักนะส่วนหินทรายนั้นอยู่ที่ขอบประตูกับที่เป็นรูปเคารพต่างๆต่อมาก็มีการเสริมเติมแต่งเอาหินเข้ามา วัสดุคนละชนิดก็จับตัวกันไม่สนิทแต่อย่างไรก็ตามครับวัดภูยังมีเรื่องเล่าอีกครับ เรื่องของผู้หญิงแข่งกับผู้ชายเหมือนกับพระธาตุนารายณ์เจงเวง
กับภูเพก
กับปราสาทภูเพก จริงๆนิทานเรื่องนี้นะผมพบแล้วเนี่ย4แห่งด้วยกันครับแห่งหนึ่งที่ปราสาทภูเพกกับ ปราสาทนารายณ์เจงเวงนะ แห่งที่2ก็คือวัดภูกับพระธาตุพนมครับ
ครับ
ถ้าไปถามคน ท้องถิ่นที่เป็นประเทศลาวในปัจจุบันเนี่ยคนจำปาสัก ท่านเหล่านั้นเรียกพระธาตุพนมว่าพระธาตุปะนม
พระนม
ทำไมคำนี้เกิดขึ้น เขาเล่าเป็นตำนานครับหรือเป็นนิทานว่าช่างที่มาก่อสร้างปราสาทวัดภูเนี่ยได้ข่าวว่ามีผู้หญิงเปลือยอกเนี่ยไปก่อสร้างปราสาทอยู่ทางริมแม่น้ำโขงอีกมุมหนึ่ง ทั้งหมดก็เลยแห่ไปดู
อืม
วัดภูก็เลยถูกทิ้งร้าง ไม่เสร็จก็เลยผู้หญิงชนะผู้ชายเขาแข่งกันผู้หญิงเขาชนะ
ใช่
อีกที่หนึ่งให้อาจารย์วรวิทย์เดาครับว่าอยู่ในประเทศไทยแต่ไม่ได้อยู่อีสานเหนือนะอยู่อีสานกลาง
อืม
ผู้หญิงกับผู้ชายแข่งกันเหมือนกันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่แถวโคราชใช่ไหมครับ
แถวโคราชครับ เป็นปราสาทพิมายแข่งกับปราสาทพนมวัน
ครับผม
พิมายนะผู้หญิงสร้างครับ
อืม
ส่วนพนมวันนั้นผู้ชายสร้าง ทั้ง3แห่งเนี่ยอยู่ในบันทึกของนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่าแอนเตียนอโมนิเย
อืม
ท่านแอนเตียนอโมนิเยมาที่ภาคอีสานเนี่ยก่อนกรมพระยาดำรงจะเสด็จประมาณสัก 3-4 ปี ผมจำคริสตศักราชจำพศไม่ได้นะแต่เอาว่า ท่านอโมนิเยเนี่ยมาที่นี่ก่อนที่กรมพระยาดำรงจะเสด็จมาตรวจราชการแล้วอโมนิเยเนี่ยก็ทำบันทึกไว้เป็นภาษาฝรั่งเศส กล่าวถึงจังหวัดสกลนครบอกว่าสกลนครเนี่ย มีประชากรประมาณ300ครัวเรือนมีพระธาตุเชียงชุมแล้วก็กล่าวถึงนิทานเรื่องนี้ครับยกมา3เรื่องก็คือ พิมายกับปราสาทพนมวันวัดภูกับพระธาตุพนมแล้วก็ปราสาทภูเพกกับปราสาทนารายณ์เจงเวง เรื่องนิทานนี้ยังพบอีกครับที่กัมพูชา ผมทราบจากนักเรียนทุนที่เป็นลูกศิษย์ผมที่มาเรียนอยู่ที่ราชภัฏสกลนครนะ
ครับ
ตอนนี้เขาเรียนปริญญาโทอยู่ที่ AIT เขายืนยันครับว่าที่กรุงพนมเปญก็มีเหมือนกัน เป็นสร้างวัดแข่งกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
ดังนั้นนิทานเรื่องผู้หญิงแข่งกับผู้ชายเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะสกลนครมีที่วัดภูก็มีมีที่โคราชก็มีมีที่พนมเปญก็มีแล้วอาจจะมีที่อื่นอีกที่เรายังค้นไม่พบ นั้นโดยสรุปครับปราสาทวัดภูก็มีนัยยะอย่างที่ผมว่าก็คือเป็นโบราณสถานสร้างขึ้นมาเพื่อจะเป็นสิริมงคลเพื่อประกอบพิธีกรรมตั้งแต่ยุคของอาณาจักรเจนละจนมาถึงอาณาจักรขอมและจนทุกวันนี้ชาวลาวนักท่องเที่ยวต่างชาติต่างๆก็ยังไปเที่ยวชมวัดภูอยู่เป็นประจำ
ครับ
ผมก็ไปตรงนั้นเนี่ย3 หรือ 4 ครั้งแล้วนะ ก็ต้องนั่งรถยนต์ไป เดินขึ้นสะดวกครับแล้ววัดภูเนี่ยยังมีเสน่ห์ตรงที่ว่าสถาปัตยกรรมของเขานั้นเนี่ยส่อให้เห็นความเชื่อ อันแรงกล้าของบรรพชนในยุคนั้น
ครับ
ที่เชื่อเทพหลายองค์ที่เขาเรียกว่าโพลีกอตก็คือ ศาสนาฮินดูเนี่ยมิได้มีเทพองค์เดียวนะ
ครับ
มีเทพหลายองค์มีทั้งพระศิวะมีทั้งพระนารายณ์พระพรหมแล้วยังมีพระอินทร์
พระอินทร์ก็มี
พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
พระวิษณุ
พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณตกมาถึงประเทศไทยเลยไปเป็นตราของกรุงเทพมหานคร นั้นกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ใช้สัญลักษณ์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณครับ